NITIKARN CLINIC คว้ารางวัล Best Quality Business of Aesthetic Clinic NITIKARN CLINIC คลินิกความงามชื่อดังที่ได้รับการยอมรับจากผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากถึงผลลัพธ์และการดูแลเอาใจใส่ของคลินิกที่บริหารงานโดยแพทย์หญิง NITIKARN เปี่ยมธนาโรจน์ที่สุดการันตีมาตรฐานคลินิกโดยการเข้ารับรางวัล Best Quality Business of Aesthetic Clinic ในงาน Thailand Health and Beauty Awards 2022 โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ แพทย์หญิง NITIKARN เปี่ยมธนาโรจน์นะคะ CEO NITIKARN CLINIC ค่ะอ๋อรู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้รับรางวัลThe Best Quality ค่ะ ก็ มันก็คือเรา มันรู้สึก เราทุ่มเททุกอย่าง ทุ่มเทเพื่อให้ลูกค้าเนี่ย คนไข้เนี่ยได้สิ่งที่ต้องการในคุณภาพที่ดี ในทุกครั้งที่มา อันนี้คือเป็นจุดที่ทำให้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้รางวัล The Best Quality นะคะ และรางวัลนี้ก็ บ่งบอกถึงตัวตนของแบรนด์ของเราได้อย่างดีเลยค่ะคลินิก NITIKARN CLINIC มีจุดเด่นด้านศัลยกรรมความงามไร้รอยแผลเนียนค่ะ เนียนไร้รอยแผล เพราะหมอคิดว่าการทำศัลยกรรมแล้วมีรอยแผลเป็นเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้าง กังวลใจมากนะคะ เราก็เลยออกแบบการทำศัลยกรรมที่ หรือการออกแบบการฉีดที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสวยแบบ เนียนเหมือนเกิดมาสวยค่ะ อนาคตNITIKARN CLINIC จะยกระดับการบริการให้ครบวงจร แล้วก็แน่นอนคุณภาพที่ดีเยี่ยมค่ะสำหรับคนไทยจะได้ไม่ต้องไปสวยที่ต่างประเทศค่ะ เมืองไทยก็สวยเยอะค่ะ ช่องการทางติดต่อนะคะ มี TikTok NITIKARN CLINIC แล้วก็ Facebook NITIKARN CLINIC ค่ะ